สวัสดีครับ ผมน้องทิวเทน CHANNEL นะครับผม วันนี้เราก็
เสนอเมนู
เสนอเมนูนะครับ
ส้มตำนะฮะ
ส้มตำนะครับ
ส้มตำปลาร้าอย่างเดียวนะครับเพราะไม่มีปู เนาะ ปูไม่มีนะฮะมาดูนะฮะ ดูนี่นะฮะ ใส่ไปเลย วันนี้นะครับตามกินที่ทุ่งนานะฝนปล่อยๆนี่ น้องทิวเทนเอาเก็บมาลูก โอ้โห
เนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะเดี๋ยว
ขม
มีอะไรบ้างแคบหมู
มีแคบหมูนะครับ แล้วก็ ขนมจีนนะครับ เอามาจากจีนโดยตรงนะครับ
กินแต่นะฮะ อันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะฮะ
เปรี้ยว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 
ถ้าไม่เยอะนี่จะไม่อร่อย อันนี้น้ำปลา ตาอะไรก็ช่าง
น้ำปลาตาอาปาเช่
น้ำปลาตาอาปาเช่ นิดหลงนัว
หาในประเทศไทยไม่มีนะครับ
ใส่หลายแสบหลายนะครับใส่หน่อยแสบหน่อย น้ำลายใจเยอะครับ น้ำตาลนิดหน่อยนะฮะ
แล้วก็สเละนะครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเขย่าก่อนนะฮะ ครับ ดมดูครับ <laughs> ของแท้ต้องมีหนอนนะ
แบบขวดก็มีเด้อทิว
ก็บอกแบบแถว
เดี๋ยว
สเละนะ ฮะ อีกแล้ว
เสริมนิดหน่อยนะฮะครับเดี๋ยวเข้มข้น อ่ะพี่หยอกหยอกค่อยๆ
ใส่เลยบอก
เดี๋ ยวปล่อยให้ทิวที่มือก่อน อ่ะ เปรี้ยวไหม
ต้องชมอีก
พอแล้ว
นั่นไอ้จิ้วชิมให้ยังเลยนะ
เอามา
อือหืออือหือ อือหือ
เอามีดออกเอามีดไปเก็บเลยสิ อร่อยแน่ครับ มาดูนะครับ วับ
ติด
อ้าว
เนี่ย
ใส่ทานไปเลยนะฮะ นี่ เอาแบบบ้านๆไปเลย เพราะเราคนบ้านๆนะฮะ อะไรก็ต้องอร่อย ดูสิครับ ดูสิครับ
ช่วง เอาคือเอาใส่ไปทั้งแผงทั้งสั่นเลย
ไปเลย ใส่ไปเลยนะแอน
จ้ะ
เที่ยวชิมชิมบัง ดู สวยมาก เราก็จะเก็บของก่อนนะฮะน้องทิเทนเอาช้อนชิมดูนี่ อร่อยไหม
พี่น้อง
อร่อยมาก แคบหมูกรอบ
ปูเพชร
นี่นะครับ ก็อันนี้นึ่งไก่นะฮะอันนี้นึ่งไก่นะฮะนึ่งไก่ด้วยนึ่งไก่ใส่ขมิ้นนะฮะ เดี๋ยวไปเอาน้ำจิ้มไปลูกไป
ไม่ได้
อ่ะ เดี๋ยวมาครับ อันนี้นะครับเราก็ทำกินกัน
น้ำเจียว
อันนี้น้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มสูตรคุณพ่อนะฮะ อันนี้ ชิมบ้างชิมบ้าง เอาปากออกเลยปากเป็นกระโดดอะไร
ท้ายนี้นะครับน้องจุเทนก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับ เข้ามากดติดตามน้องจุเทนได้ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับทางช่องทางน้องจุเทน Channel นะครับ
Channel นะครับกับคุณพ่อนะครับจะมีคลิปใหม่ๆนะครับขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปสั้นๆบางๆเน้นๆนะฮะผมวันนี้นะครับส้มตำนะฮะ
ครับผม
แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับทำกินที่บ้านสวนน้องทิวเทนฝากด้วยนะครับน้องทิวเทน Channel และอย่าลืม ติดตามผลงานเพลงใหม่น้องทิวเทนด้วยนะฮะเร็วๆนี้
ครับผม เร็วๆนี้นะครับบึกน้ำพ่ออาบนะครับผม
แล้วก็
แล้วก็
ที่ออก on air ไปแล้วนะครับ
ออก on air ไปนะครับวันจันทร์อีกแล้วนะครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
ทางช่องทางไทดอลมิวสิกนะฮะ
ไทดอลมิวสิกนะครับ
อย่าลืมนะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดซับตะไคร้ให้น้องทิวเทนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ